สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่ทุกคนครับเอามื้อนี้พ่อกับบ่าวท้าวครับ แกงเห็ดเผาะกับตำนรกแตกนะครับ ฝีมือสาวสีครับมื้อนี้เพิ่นสิแกงสู่บ่าวท้าวกินอยู่เถียงนาครับมื้อนี้
พอเดือนแล้ว
อยู่เถียงนาฮะหม้อเดือดแล้ว เดือดแล้วโอ้หม้อเดือดแล้วเอาสาวสีสิแกงครับ ได้เห็ดเผาะเพิ่นซื้อมาฝาก มีแต่ดอกงามๆพูดนะมึงเด้อพี่น้องเฮ้ย
บ่พาเด้อ
บ่พาเอาลงเบิดเลย ต้มน้ำเดือดๆไว้ก็เอาลงครับ สาวสีเพิ่นแกงสู่บ่าวท้าวกินสูตรเพิ่นครับบ่อนสูตรน้องสาวตำยังหั่นเดี๋ยวๆพี่น้องเบิ่งดู
พริกกับหอมแดง
พริกกับหอมแดง โอ้เป็นตะเผ็ดแท้เฮา
บ่กินน้ำเด้อ
ว้ายเฮ็ดแล้วบ่กินน้ำพี่น้องเฮ็ดเส้นบ่าวท้าวคักแท้โหดโอ้ล้างครกใส่น้ำครับ นี่นะครับ สูตรล้างครกสูตรล้างครกมันจังคัก <laughs> เพิ่นน่ะแดดแดดครับมื้อนี้บรรยากาศแดดแดดใส่ผักอัน
ผักติ้ว
ผักติ้วใส่ผักติ้วงามๆเพิ่นน่ะพี่น้องผักติ้วงามๆถ้าเอาดอกมานำนี่โอ้ยขาวเนี่ยเมืองวันดอกอิหยังก็
ดอกซากุระ
ประเทศญี่ปุ่นซากุระซากุระซากุระบ้านเฮา
ติ้ว
ใส่ผักติ้วลงไปครับ
ผักอีตูผักแมงลัก
ผักอีตูผักแมงลักอืมคันสิว่าผักอีตูบ่บ่ค่อยสุภาพบ่เพิ่นว่า <laughs> เอิ้นว่าผักแมงลัก สุภาพเบิดเนาะพี่น้องเจ้าคือบ่หูดใบใส่โลดโอ้เอ้ยอืม
ว่าสิโหน
หูดโลด <laughs> เด้อพี่น้อง จูฟืนใส่ได้เตาซิ่งมาพี่น้องเขาเอิ้นเตาอิหยังนี่เตาซิ่งบ่าวท้าวใส่มือมื้อคืนเอ้ยมื้อคืนเพราะว่ามื้อวานมื้อวานเตาซิ่งมาอืมเนี่ยปรุงง่ายๆครับ ใส่ชูรสโอ้โหเบาๆเบาๆเดี๋ยวห้องไว้มันพายุมามิ <laughs> เสียงไก่ขันพี่น้องยามเที่ยง ใส่ปลาแดกใส่ปลาแดกนี่ละบ่าวท้าวผ้าล่มมื้อนั้นปลุกนี่นะครับผ้าล่มสาวสีหัวว่าซั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> หัวขวัญกันได้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวจังซี่
อืมเดี๋ยวจังซิม
ปิดไป
พูดนะปิดไว้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะเข้ามื้อนี้ได้แก้มกับตำหูตำนรกแตกบ่าวท้าวบ่ได้
นี่ของแท้อยู่นี่ของแท้อยู่นี่
ตำเอง ของแท้อยู่นี่เออนี่นี่สาวสีเพิ่นบ่กินน้ำหรอกครับเพิ่นเจ็บท้องสองมื้อแล้วครับ <laughs> อดได้บ่ซั่นแหละเอาลองเบิ่งถ้าสิอดจักสิอดได้บ่ซั่นแหละเอามาซิมเบิ่งพี่น้องซิมเบิ่งโอ้ยฟดฟดจวดๆแล้วเห็ดเผาะกระป๋องลืมบอกพี่บอกน้องว่าหั่นนี่ได้เห็ดเผาะกระป๋อง
อดได้บ่ เห็ดเห็ดถอบบ่เขาเอิ้นเห็ดถอบเห็ดถอบ
เห็ดถอบเห็ดถอบ เห็ดถอบกระป๋องซื้อมาหลายปานใดก็
สองร้อยซาว
โอ้สองร้อยยี่สิบผมว่ามันสองร้อยห้าสิบ
โอ้ยถ้ายามมันก็ยังโลละสามร้อยสี่ร้อยเนาะ
บ่ เป็นจังไดนัวแล้วยัง แซ่บ แซ่บ
นัวพอดีฝีมือข่อยนี่
แม่นบ่ <laughs> ตำ ตำนรกแตกว่ะตำครกแตก <laughs> ตำครกแตก
เดี๋ยวจักหน่อยปรุง
อืม พอดีแล้วพี่น้องนี่บ่าวท้าวว่าตำนรกแตกบ่แม่นครับตำครกแตกไม่ครับว่าตำครกแตก อยู่เถียงนาให้เขาครับมื้อนี้แดดแห้ง เบิ่งที่พี่น้องโอ้แดดคักฝนว่าสิมา สองสาม มื้อแล้วบ่มา
มื้อเช้านี้ครึ้ม
มื้อเช้านี่ครึ้มจนฮอดประมาณห้าโมงเช้า มาสวยมาจักหน่อยพัดแดดแดด พู้นนะ พู้นนะโอ้ย งัวก็บ่ได้ออกคอกแดดหลายครับงัวพ่อเฒ่า พู้นนะโอ้ย แดดพี่น้องเอ้ยเอ้า เดี๋ยวจังชมบรรยากาศครับว่างๆจักมื้อฝนตก สีเขียวๆจังสิพาพี่พาน้องเบิ่งชมเบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้ไปกินแกงเห็ดนำบ่าวท้าวก่อน
ปะปรุงซะ
โอ้ยพู้นนะเอ้า สาวสีจักเพิ่นสิไปนำบ่ไปครับเอาไปแซ่บๆนำบ่าวท้าวครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู่คู่สุคนครับมื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน แกงเห็ดเผาะ นะครับแกงเห็ดเผาะกระป๋องครับพี่น้อง นี่ดอกใหญ่ๆงามๆ สาวสีเพิ่นซื้อมาฝากแกงให้พร้อมครับพี่น้องมื้อนี้ฝีมือสาวสีรอบก่อนนี่ฝีมือน้องสาวบ่าวท้าวนะครับแกงให้กินกับแกมกับ ตำครกแตกครับพี่น้องตำครกแตก ใส่หอยแครงกับใส่หมึกนะครับแกมกับผักเอ้ามาพี่น้องมาแซ่บๆกับบรรยากาศแดดๆยามเที่ยงอู้ คือแดดคักแท้เอ้า ยามัน มาแซ่บๆนำบ่าวท้าวครับสดฮ้อนๆกับ ตำหุ่งเผ็ดๆ ใส่กับหมากกระถินจังหน่อย เป่าจังหน่อยก่อน โอ้โห โอ้ โหแดดพัดลมมากเลยวันที่นี่ อือหืออืมปุปุเออ อืม มาพี่น้องมา แซ่บๆบ่าวท้าวครับ อืมตำครกแตก เมี่ยน หอยแครงใส่น้ำ ลวกหอยแครง ไม่ค่ะว่าบ่คักบ่เต็มสูตรปานใดบ่ครับ <laughs> อืม ซื้อมาตำทะเลก็บ่แม่น ฝนบ่ตกมา สามสี่ มื้อครับว่านว่าสิตกก็บ่ตก อืมเฮ็ดเผาะครับ อืมพอดีครับ เดี๋ยวยามมันออกหลายๆเอาแบบ สดๆมาแกงให้พี่น้องเบิ่งครับ โอ้หนวดปลาหมึกสีกระเดกระดาอยู่ <laughs> อืม อืม กุ้งมันจำก็ได้ อืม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  อืม โอ้ แซ่บขนาดพี่น้อง สาวสีเพิ่นบ่ได้มานั่งนำครับเพิ่นมาแกงให้ เพิ่นว่าท้องบ่ค่อยดี <laughs> สู้บ่ไหวเพิ่นว่า อืม ฝูงบินต่ำก็ได้ ตำกับแม่ค้าผมตำให้ บ่เผ็ดส่ำรอบก่อนครับโอ้รอบก่อนนี่แดงจึ้งครึ่งแบบเผ็ดๆเลย อืม มึงนั่งกินข้าวเนี่ยมึงคงหน้าผมได้บรรยากาศครับ ยุบเอาคักๆก่อน ผักติ้วพี่น้อง หัว อืม อ๋อ เผ็ดอยู่ตัวนี้ เบิ่ง หอยแครงนี่บ่าวท้าวย่านไปขีนกินที่หลังนู่น มัน แกะยาก พูดนะ เต็มดีครับ แล้ว บ่าวท้าวจัดหอยแครงครับเจ้ามือ ช่วงนี้บ่ได้กินหอยแครงโดนแล้ว จัดแซ่บๆอยู่ ใส่แซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งครับ อืมยำสดเบิด <laughs> เหลือแต่ตอน <coughs> โอ้ย ใส่กับห่อนๆเผ็ดๆนี่เข้ากันดีครับ อืม พี่น้อง อืม บ่ได้เอาใบกะเพรามาเหน็บหู <laughs> ตอมหูมิงมิง อืม อืม ดอกง่ายๆ กรุบๆดีครับ อืมผักบ่ค่อยปานใดครับเนี่ย ใส่แต่ ตำบักหุ่ง กับแกงเห็ด อืม อืมหอย อืมเอ้า <laughs> จับหอยก่อน อืม เผ็ดอยู่ตัวนี้ อืมนี่ก็สิพี่น้อง มา อืม ช่วงนี้ก็หน้าแลหน้าดำ <laughs> ตากแดดหลายพี่น้อง เฮ็ดเวียกเด้ช่วงหยุด อืม อืม เพิ่นบอกว่า อืม ลองหมูหอยแครงอ่ะ เดี๋ยวสิจัด เดี๋ยวจัดแต่หอยแครง เน้นๆเลยครับ จังมือ ห่างหายโดนแล้ว กินผักกะเพราเข้าไปแห้งโอ้ยบ่แม่น ผักโหระพา ใส่ผักโหระพาเข้าไปแห้งคักเลยพี่น้อง คักๆ แซ่บนัว อืม ฝูงบินต่ำก็หลายครับ อืมเอา หาเม็ดสุดท้าย อืม เอาเรื่องพี่น้องเลย อืม โน้ม หอยแครงแล้วเราจัดการที่หลัง โอ้ จะเป็นอีกมือนึงครับ <coughs> โอ้ย แสบพี่ศพเลยบ่าวท้าวเอา คลิปนี้ก็เรียบร้อย นะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมหลายท่านเพิ่นก็ว่าสถานการณ์แบบนี้แฮงมากินอ่างกัน <laughs> เอาเพิ่นก็เว้านัวหัวม่วนนะครับเว้าหยอกกันไปนะครับแต่ว่าหลายๆท่านก็ ยังคิดนะครับว่าบ่าวท้าวมากินอวดกินอ่างมากินโชว์ หลายๆคนบ่ได้ออกไปไสมาไส เฮ็ดไปทั่วทิศทั่วแดนเอาก็นี่ก็เป็นงานอีกงานหนึ่งของบ่าวท้าวนะครับถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีกินคือกันครับพี่น้องเนาะก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับที่ให้กำลังและกำลังใจบ่าวท้าวเลยมานะครับช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะครับเด้อ อยู่ห้องกักตัว นะครับออกไปหันมานี่ก็ระมัดระวังนะครับหาอยู่หากินก็ระมัดระวังนะครับหลายๆท่านหลายๆหม่องหลายๆบอนหลายๆจังหวัดนะครับมีโรคภัยในเรื่องของโควิดนะครับระมัดระวังกันนะครับช่วยกันป้องกัน นะครับ ใส่หน้ากากอนามัยล้างมือเจลไอ้ล้างมือโดยเจลล้างมือนะครับแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดก็ได้นะครับเพื่อเป็นการ ป้องกันนะครับ เพื่อเป็นการลดโรคซอยกันเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้นะครับ กินแกงเห็ดเผาะนะครับตำครกแตก เผ็ดๆก็ฮ้อนปากแล้วบ่าวท้าว <laughs> แซ่บๆนะครับ ตำครกแตกเพิ่นวันบ่เต็มสูตรถ้าเต็มสูตรสิคักกว่านี้เอาสิลองมึงแบบเต็มสูตรอยู่พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมมักกะไลถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ